สวัสดีครับ วันนี้ผมมาอัปเดตสำหรับ Infinix ตัวใหม่นะครับผมนะฮะตัวที่ผมจับนี่ก็จะเป็นในเรื่องของตัว Infinix Note 50s นั่นเองนะครับผม นะฮะต้องบอกไว้เลยว่าตัวนี้ออกแบบดีไซน์สวยคล้ายๆตัว Hot 50 Pro Plus นั่นแหละครับนะฮะตัวนี้วัสดุก็เป็นตัวไทเทเนียมนั่นเองนะครับ เป็นโลหะเนาะสี gray นะฮะอีกสีหนึ่งออกเป็นสีฟ้านะครับเป็นลายหนังวีแกนเนาะ ตอนนี้จะดูในเรื่องของขนาดหน้าจอก่อนเนาะอยู่ที่ 6.78 นิ้วหน้าจอเป็น AMOLED นะครับผมเพื่อนๆราคานี้นะ เดี๋ยวราคาผมบอกให้นะครับว่าเท่าไหร่เนาะ ชาร์จไว 45 วัตต์นะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัว refresh rate หน้าจอ 144 Hz เลย แล้วก็ครอบทับด้วยกระจก Gorilla Glass Corning นั่นเองนะครับผม แล้วในเรื่องของตัวมาตรฐาน TUV Rheinland ด้วยนะครับ นะครับ ให้ดูเรื่องของหน้าจอก่อนนะครับผม นะตัวนี้เล่นเกมไหลเลื่อนแน่นอนเนาะแล้วเริ่มมาพร้อมกับตัวชิปเซ็ตนะฮะ Dimensity 703 7300 นั่นเองนะครับ ขออภัย นะฮะอาจจะมีสะดุดนะฮะ 7,300 นะครับ ตัว Dimensity ราคา 7,999 บาท สเปคเป็น RAM 8 256 นะครับ แบต 5,200 มิลลิแอมเลยนะครับผม นะครับรันในตัวซอฟต์แวร์ XOS นั่นเองนะครับสำหรับ Infinix Note 50s นะครับผมนะฮะจุดเด่นในเรื่องของตัวราคาและเรื่องของ การออกแบบดีไซน์นั่นเองนะครับผมนะฮะ ก็ถือว่าคุ้มค่าเนาะราคานี้นะครับ 7,999 บาทนะครับ 144 Hz เลยต่อมาเลยเป็นตัว GT นะครับผม นะฮะมือถือสมาร์ทโฟน gaming เนาะ นะครับตัวนี้เหมาะสำหรับในการเล่นเกมนะครับเพราะเข้ามาพร้อมกับ refresh rate หน้าจอ 144 Hz เลยทีเดียว นะครับใช้งานไหลลื่นนะครับผมนะฮะ เป็นตัวใหม่ของทางแบรนด์ที่เพิ่งออกนะครับผม นะฮะต้องบอกไว้เลยว่าตัวนี้เดือดมากๆเลยนะฮะ การออกแบบดีไซน์สวยนะครับ นะมาพร้อมกับชิปตัวท็อปเนาะ8350 นั่นเองนะครับผมนะฮะ แล้วมีในเรื่องของตัวโหมดเกมด้วยนะครับ นะฮะของทาง Infinix เองนะครับผม นะฮะ ถือว่า ค่อนข้างคุ้มค่าครับราคานี้เนาะนะฮะถือว่าเขย่าตลาดอีกครั้งหนึ่งนะครับผม นะฮะมีในเรื่องของตัวโหมดเล่นเกมต่างๆเนาะไม่ว่าจะเล่นพวก RoV PUBG สบายนะครับตัวนี้ ต้องบอกว่าใช้กันยาวๆเลยนะครับ แล้วก็รันตัวบน Android 15 ด้วยนะครับ นะฮะรันบน Android 15 นะ ขนาดหน้าจอนะฮะ 6.78 นิ้วหน้าจอ AMOLED นะครับผม นะค่าความสว่างที่ 1,600 nit เลยทีเดียว 144 Hz นะครับเพื่อนๆนะแล้วเป็นกระจก Gorilla Glass 7i ด้วยนะครับ นะฮะตัวนี้ก็มีในเรื่องของตัว CPU แรงอย่างที่ผมบอกเนาะ 8350 Ultimate นั่นเองนะครับ แล้วยังไม่พอเนี่ยยังจับมือกับตัว RAM ตัวใหม่ด้วยนะฮะ LPDDR5X นะฮะ เริ่มต้นนะครับผม RAM 828 กิกนะครับผมนะฮะแล้วก็ROM ในเรื่องของ การอ่านเขียนนะฮะ UFS 4.0 เลยทีเดียว แล้วก็รันตัว XOS 15 นะครับ กันน้ำกันฝุ่น IP64 ด้วยนะครับผมนะฮะ ตัวนี้ถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์เลยนะฮะ แล้วก็เรื่องของความละเอียดจอ 1.5K ด้วยนะฮะ ลืมบอกไปเมื่อกี้นี้ นะครับ เอามาฝากแฟนๆ ช่อง Bank Channel นะครับผมนะฮะ นะฮะท่านไหนสนใจก็ไปดูตามช็อปได้เลยครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยครับ สวัสดีครับ